สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงของรายการของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ แต่คลิปนี้ขอแค่ 20 ไลค์ได้ไหมครับ 20 ไลค์นะครับ ขอครับ เข้าใจไหมครับ ขอแค่ 20 ไลค์นะครับ 20 ไลค์นะครับ 20 ไลค์ 20 ไลค์นะครับ ก็วันนี้ก็จะมานี่ ตัวเกมนี้นะครับ นี่ครับ ผมเคยลงดราก้อนบอลไปแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ เสียงเชี่ยหรอ เนี่ยดังมากเลยครับ เถอะเจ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 อะ มัน ทุกคนก็ต้องได้ยินนะครับ เดี๋ยวออกไปดูก่อนครับ อุ๊ยแบตเหลือน้อยด้วย คงจะได้ยินกันแล้วใช่ไหมครับ ออกมาจากนอกห้องนะครับ โอ๊ย แต่เกือบหมดชาร์จ แล้วก็นี่ครับเฮ้ยเดี๋ยวมันหลุดนะ คุณผู้ชมเห็นไหมนะครับ ที่เมื่อกี้ 3D นะครับ เห็นปะครับ เนี่ย เกมที่ผมโหลดมานะครับ คือเกมนี้ครับ แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ดราก้อนบอลกับนารูโตะนะครับ โอเคก็ผมก็ เล่นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะ สู่เพลงดาบ มา เอ๊ะ ก็ มันจะมีงานอะไรตอนนี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ผม เดี๋ยวไม่ช้าผมก็เปิดหน้านะครับ แต่ ขอแค่ ประมาณสัก คลิปเนี้ย ขอแค่ 20 ไลค์ได้ป่ะครับ แค่ 20 ไลค์นะครับ 20นะครับ20ไลค์นะครับก็ รีบ <laughs> ฟังกันต่อไปนะครับ เชื่อเหรอเดี๋ยวมานะครับ ก็ที่แท้ก็ไม่ใช่เสียงงานนะก็ ไม่อยากพูดเลยครับก็มันอยู่หน้าบ้านผม ก็เต้นเต้นเต้นกันต่อไปนะครับ ก็มาถึงเรื่องของ <laughs> เดี๋ยวผมจะต้องแบบ ช่วงอะไรอะไรอะไรวันวันทำ วันวันทำอะไรไม่เอาดีกว่า อ้าวก็ บางทีผมก็จะมาสอนวาดรูปมั่งนะครับ ก็จะสอน <laughs> ยังไม่สอนวาดนะครับสอนเล่นนะครับ ไม่สอนวาดนะครับเพราะว่าผม เขียนให้ดูครับ ว่ามันเสียเวลานานนะครับ พวกนาโตะนี่แบบ ผมยังไม่เปิดครับผม วาดไปแล้วครับนาโตะ ร่างอะไรนะ ร่างเหรอวะ เนี่ย โทษนะก็ขอโทษกับ ก็ขออภัยกับคำหยาบนะครับ เพราะผมอยู่โรงเรียนกู้จนชนชินแล้วเชื่อสะโทษนะครับ ก็แค่ ให้ดูเสือก็โอเคนะ ก็เนี่ยครับก็ บอกเลยหมายถึงว่า ถ้าคุณผู้ชมอยากดู แต่ผมจะไม่ลงทุกวันนะครับ ไว้รอประมาณเสาร์อาทิตย์ ไว้รอตอนผมปิดเทอมนะครับ ผมจะลงทุกวันเลยนะครับ ทุกวันนะ ย้ำเน้นๆนะครับ ทุกวันทุกวันเลยนะ ทุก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 วันนะครับกูปัญญาอ่อนละ โอเคครับ ก็อยากบอกว่า ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้ช่องผมมีอยู่ ถ้าลองไปดูก็มีอยู่3คนนะครับ ใช่ปะ เพราะมี4คนก็ไม่รู้นะครับ ที่ผมรู้นะครับ ก็ตอนนี้ <gasps> ดูบาย บายอะไรเนี่ย โอ้ย นี่แอปอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ มันเข้ามาในเครื่องผมเองก็แค่นี้ก็ พื้นที่ไม่พอนะครับ ก็ เนี่ยผมเคยเล่นมาแล้วนะครับ ก็ คือเกมนี้ผมได้รถคันนี้มาแล้วนะครับ ก็ แล้วก็รถคันนี้ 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 ผมก็ได้ทุกรถแล้วนะครับ ผมเติมมาครับ <laughs> สายเติมนะครับ แล้วก็ลีกโรโบนะครับ อันนี้ภาค2นะครับ อันนี้ภาค1นะครับ นี่ไบ ดูไบแข่งรถ นี่ครับ คุณผู้ชมคงรู้จักเกม ROV นะครับ V of Water นะ ก็ อยากบอกว่าผมจะขอทางให้เขาเอา ตัวของเซิร์ฟไต้หวันมาใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็รู้แล้วนะ ว่าเขาเอาทางเซิร์ฟไต้หวันมานะครับ เพราะผมยังเล่นเซิร์ฟไต้หวันอยู่เลยครับ ก็เป็นผมเล่น beta นะครับ ทดลองครับ ทดลองเล่นนะครับ beta นะครับ โอเคนะครับ ก็ กวดอ่านมากี่นาทีแล้ว8 นาที 33นะครับ เสียงมันเพิ่งมาตั้งแต่3นาทีไปเอาไม่รู้อ่ะ ก็น่าจะงั้นนะครับ ก็ นี่ครับผมจะแนะนำแอปครับ แอป อยู่ไหนวะ เจอแล้วนะครับ นั่นก็คือ แอป นี่นั่นเอง นี่ครับ แอปนี้นะครับ แอปนี้นะครับ เดี๋ยวไปก็โดนลบอีกแล้ว นะครับ ก็ เป็นแอปเอาไว้โหลด เพลงนะครับ ตอนนี้เกมแม่ค้าหมดเลยครับ โอเคมา ก็เดี๋ยวดูนะครับ ก็ ตอนนี้ดูวุ่นวายอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ แนบเข้ามาจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่จะหาก็หาได้ทาง YouTube ไม่ Google นะเขียนไปอย่างนี้ครับ โอเคแชร์เพื่อน ถ้าบางคนอยากเห็นเต็มๆก็ stop ค้างไว้ ยัง โอเคครับ เข้าไปตรง YouTube นะ ถ้าอยากโหลดเพลงไหนก็กดเลยครับ แต่ผมจะโหลดเพลงใน YouTube นะครับ เช่นเพลง นี่ครับ เช่น sniper เช่นเพลงมิสกิตทีวีนะครับ เขียนไปครับ เพลง SKI ZZ เจอแล้วครับ จะเอาเพลงไหนครับ ก็เลือกมาเลยครับ อันนี้ตอนจบเพลงนะ นี่ครับ รู้แล้ว ไม่ต้องมาเตือนเคยโหลด เพราะผมเคยใช้ของผมเนี่ยแหละในเครื่องผม แต่ผมแค่โหลด แค่นั้นใหม่เฉย เนี่ย ถ้าคุณต้องการเพลงไหนก็ ถ้าคุณต้องการเพลงไหนใช่ไหมครับ ก็ สมมติ เพลงนี้ครับ กดตรงนี้ครับ แล้วกดตรงนี้ แล้วมันก็ดาวน์โหลดข้างบนนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ